ในคลิปนี้เราจะสุ่มผลปีศาจเพื่อจะมาแจกคนในโลกหนึ่ง เราจะสุ่มกี่ผลมาดูกันเลย ก่อนจะไปดู ยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไปดูกันเลย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีชาว Roblox ชาวเกมกันทุกคนนะครับผมคลิปนี้ เราจะมาทำ EP ที่ 2 ก็คือเราจะเป็นคนดีนั่นเอง มาเราจะมา สุ่มผล ทั้ง 10 ผล เพื่อแจก คนในโลกหนึ่ง เราจะแบบว่าสุ่มทุกผลเลยนะไม่ใช่สิ เราจะสุ่มผลได้ผลอะไรเราจะแจกผลนั้นไม่มีการเก็บไว้กับตัวเอง หรือเปล่า ไปเรามาเริ่ม ID แรกกันเลยที่เราจะสุ่มผลไปแจก คนในเซิร์ฟโลกหนึ่งไป อุ้ยบอกเลยว่าผลแมกมาดี ดีดีครับดีตอนนี้วันนี้เหมือนว่าจะมีคน ไหมแถวนี้ นู่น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  ไปเดี๋ยวเราขอตัวไปหาเขาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหมือนเขาจะมีผลที่เกลือ ก็มีแค่หมัดธรรมดาเอาไหม ต้องเอาละบอกเลยว่าผลนี้มัน ราคาแพง เอา เซิร์ฟไปแล้ว เสียใจด้วยนะไอ้หนุ่มผลนี้มันแบบราคาเกือบล้านเลยนะแต่นายไม่เอา เราอุ้ยนี่ไงนี่ไง เหมือนว่าจะมีคน บนโลกหนึ่งอีกคนหนึ่ง หนุ่ม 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 ไปไหนล่ะมันไม่เอานะ เขาใช้ผลอะไรอ่ะ อ๋อ เพราะว่าคนนี้จะมีผลแมกมาแล้วเขาก็เลยไม่เอาเราแจกคนนี้เลยละกันเอาผลแมกมาไปหนุ่ม มันจะเสียเวลานานเกินไปละเอาไป ไปดีกว่า ไปเราไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ID ที่ 2 ของเรานั่นเองเราก็ไม่รีรอ สุ่มกันเลย จังหวะนี้ได้ผล โอ้ ได้ผลอะไรนี่ ผลบัตรยางยืดของลูฟี่หมวกดอย โด เอ้า อ๋อดีนะที่กดผิด ไม่ใช่จะซื้อเรือ โอเคนะครับเหมือนว่าคนนี้ จะ เป็นคนที่ ต้องการผลยูบิลีเห็นเขามาสมผลเราก็ให้เขาไปเลยละกันนะครับไปเราไป ดูผลต่อไปกันดีกว่ามาแล้วเราก็มาต่อ ในผลที่3กันนะครับผม ดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรนั่นเองไป โอ้โหผลซ้ำ ผมก็น่าจะให้คนนี้นะ เพราะว่าอยู่ใกล้ดี เอาไปเลยหนุ่มไปเราได้เกลือ ไปไอดีต่อไปกันดีกว่า let's go โอเคนะครับเราก็มาถึงผลที่4กันนั่นเอง มาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรกันนะครับผมโอ้ยเอ้า ใส่ส่วนตัวนี้ก็ได้นะ ปั๊บโอ้ ผลเกลือ มีใครเอาไหม มีใครเอาไหม ให้นี่ละกัน <laughs> นี่นะเวลน้อยสุดไป โชคดีกับผลใหม่นะจ๊ะมาแล้วครับเรามาต่อกันใน ID ที่ 5 นะครับมา เริ่มส่งกันเลยว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับตอนนี้อุ้ย โอ้ได้ผลซ้ำ ได้ผลซ้ำกับ ครั้งที่แล้วนะไอ้หนุ่มเอาไหม โอ้ผลนี้ดีกว่าไป เอาไป เอา เอา อ๋ออยู่ที่มือ อ่ะเราไปต่อผลต่อไปกันดีกว่านะครับผมผลนี้เราก็ได้เกลือนะ ไปเราไป ดูผลต่อไปกันโอเคนะครับเรามาต่อ ID ที่ 6 กันนะครับผม ดูกันว่าเรา จะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ ไป ปึ๊บโอ้ผลช้อปปี้ เอาไหม คนนี้น่าจะเอานะ เอาไป นี่ แล้วเราก็มา ID ที่ 7 กันนะครับผมเราแบบไม่รีรอเราจะสุ่มผลว่าเราจะได้ผลอะไรขอผลดีๆได้ไหม ไป โอ้โห โคตรดี โอ้โห เหมือนว่า ผลเราจะดี ที่สุดเลยมั้ง มันมีผู้เล่นใหม่ไหมล่ะแล้วเราก็กลับมาเกาะเดิมนะเหมือนว่าผมจะบินหารอบๆแล้วก็เปิดหาคิดรอบๆแล้วมันไม่มีคนที่ ผล ไม่มีคนที่ผลกากกว่านี้แล้วอะ ผลผมกากสุดแล้วอะบางคนใช้ผมแสงผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะ เผื่อจะมีผู้เล่นใหม่ที่มาเกิดในเกาะนี้ก็จะได้ไปเนี่ยเหมือนว่าคนนี้จะเอาไปนะ ก็ยินดีกับคุณด้วย ถ้าหม่ำก็จะดีหน่อยกินไปเลย กิน โอเคมันไม่น่ากินนะอ้าวมันทิ้ง ไปเราไป ID สุดท้ายและท้ายสุดกันเลยไปแล้วก็กลับมากับ ID สุดท้ายนะครับมันก็เป็น ID เดิมแหละแต่ผมแค่รอประมาณ2ชั่วโมงในการสุ่มผลปีศาจแล้วเราสุ่มแบบไม่ได้ตั้งตัวจังหวะนี้ได้โอ้โห เหมือนว่าลูฟี่จะรักเรามากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป โลกหนึ่งเอ้ยเกาะที่หนึ่งแล้วกันนะเหมือนเราจะไปดูว่า จะมีคน ที่มาเกิดใหม่หรือไม่ครับไปแล้วเราก็มาถึง เกาะที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเหมือนว่าจะไม่มีคนเลยเราจะมาวางผลปีศาจไว้ตรงกลางนะ หรือว่าจะมีคนเกิดมา ไว้ตรงนี้เหมือนว่า เนี่ยเหมือนว่าไอ้คนนี้จะเอานะผมเห็นว่ามันตามมาทุกที่เลย เฮ้ยแต่ทำไมมึง อ้าว เชยมันถือแล้วทำลายผลทิ้ง ใจโหดเกินไปว่าไอ้หนุ่ม ไปสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคลิปหน้าบอกเลยว่า มันแน่ เพราะเราจะมีโปรเจกต์ ในการที่เราจะ ฟาร์มผลโมจินะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย